ถอนครับนะนะโดนครับโดนถอนโดนครับ มาเลยครับ ต่อเนื่องอีกแล้วครับนะนะ ถอนครับนะนะโดนครับโดน สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับนักล่าตามฤดูกาลครับ สำหรับวันนี้ครับ ออกหมายยามเย็นครับ มาตกซ้ำหมายเดิมที่เคยมารอบก่อนนั้นนะครับ สำหรับหมายนี้ น่าจะไม่ได้มาเป็นสองอาทิตย์แล้วครับ วันนี้เลยมาลองซ้ำดูครับเผื่อจะมีตัวอยู่ครับ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับวันนี้จะนั่งตรงนี้ครับ ที่เดิมครับ ไปกันเลยครับ มาครับนะนะตอนนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะเริ่มตกกันแล้วครับ ระยะที่เล่นวันนี้ครับ สามจุดหก ครับ ตะขอเบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้เป็นไผ่เขียวครับวันนี้ มาเริ่มไม่ได้กันเลยครับนะนะ เออเจ้าที่เจ้าทางเด้อลูกหลานขออนุญาตหาปลาเด้อให้ลูกหลานมันหมานเด้อ เออถูก ไปกันเลยครับนะนะ เริ่มไม่ได้กันเลยครับ สำหรับวันนี้ครับนะนะลืมเอาสาย safety มาครับ ต้องระวังครับวันนี้นิดนึงครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสามแล้วนะครับ วันนี้มีเวลาน้อยครับนะนะ มาลุ้นกันครับว่าเย็นนี้เราจะได้ตัวไหมครับนะนะ ครับนะนะตอนนี้ก็ผ่านมาชั่วโมงนึงแล้วครับปลายังไม่เข้าเลยครับ นิ่งเลยครับไม่มีกระดิกเลยครับทุ่นของเรา วันนี้จะมีตัวให้นานารับชมไหมครับ มาแล้วครับนะนะ มาแล้วครับตัวแรกของเราครับ มาครับเรียบร้อยครับนะนะ ในที่สุดเราก็ได้ปลาหมานตัวแรกครับนะนะ ผ่านมาประมาณชั่วโมงนึงครับ และแล้วปลาหมานก็มาครับ มา ตัวแรกแหกหมานมาแล้ว เรียบร้อยครับนะนะปลาหมานของเราครับ มาแล้วครับ แม่เกือบไม่รอดแล้วครับวันนี้ ในที่สุดปลาหมานก็มาครับ ไปต่อกันเลยครับนะนะ ไป สำหรับเย็นนี้ครับนะนะ นั่งมาชั่วโมงกว่าครับปลาเพิ่งเข้าครับ เพิ่งได้ประมาณตัวแรกครับ มาลุ้นตัวต่อไปกันเลยครับนะนะ ไปต่อเลยครับนะนะ ไปเลย ถอนครับนะนะโดนครับโดนถอนโดนครับ มาเลยครับ ต่อเนื่องอีกแล้วครับนะนะ เพิ่มเติมอีกแต้มครับ ไซส์สวยๆเลยครับนะนะ น่าจะประมาณสามนิ้วได้ครับ อ่าครับ ไซส์สวยๆครับ เพิ่มเติมอีกแต้มครับนะนะ ไปเลย ตอนนี้ปลาเริ่มเข้าแล้วครับนะนะ เรื่อยๆครับ ครับมีนานาหลายท่านถามเข้ามานะครับ ว่าผมเกี่ยวเหยื่อแบบไหนนะครับ ผมจะใช้เป็นนวดนิ่มนะครับเกี่ยวเหยื่อเล็กๆครับ ประมาณนี้เองครับ จับจีบเล็กๆประมาณนี้ครับ อีกคอหนึ่งครับ เหมือนกันครับ นะครับประมาณนี้เองครับ เหยื่อของผมที่ใช้ครับ มาครับ ลุยกันเลยครับ ไปเลย จมครับโดนครับโดน มาเลยครับมาเลยครับโอ้ไซส์สวยครับนะนะ บินขึ้นมาเลยครับ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยครับนะนะ นะครับ เทียบกับฝ่ามือครับนะนะ ไซส์สวยมากเลยครับไซส์นี้เต็มมือเลยครับ อืมกินเบาๆครับตัวนี้ ไปเลยครับ แล้วก็ได้ไซส์สวยๆเพิ่มเติมอีกแต้มครับนะนะ มาลุ้นตัวต่อไปกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปต่อเลยครับนะ ถอนโดนอีกแล้วครับนะนะโดนอีกแล้วครับ มาเลยครับถอนครับ เพิ่มเติมอีกแต้มครับนะนะ เริ่มไซส์สวยๆมาเรื่อยๆครับ เต็มมือครับ ไซส์งามๆเลยครับ ไปเลยครับ อืม สุดยอดครับนะนะหมายนี้ สำหรับตอนช่วงเย็นๆครับนะนะ พระอาทิตย์ต่ำลงครับ บรรยากาศเริ่มสวยงามขึ้นเรื่อยๆครับนะนะ เดี๋ยวผมให้นานารับชมนิดนึงครับ ถอนครับนะนะโดนครับโดน ถอนเป็นโดนครับ เพิ่มเติมอีกแต้มครับนะนะ เรียบร้อยครับ ไปเลยครับ มาครับนะนะ ตอนนี้ก็ เย็นมากแล้วครับขออีกตัวหนึ่งครับ โดนครับนะนะโดนครับมัวแต่ตั้งทุ่นครับ แล้วตัวสุดท้ายของเราก็มาครับนะนะ เรียบร้อยครับไซส์สวยๆเลยครับนะนะ มาครับ ตัวสุดท้ายมาแล้วไปเลย ครับนะนะวันนี้เราคงต้องพอแค่นี้ครับ เพราะว่า เย็นมากแล้วครับวันนี้ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ มาครับนะนะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับ น่าจะได้เวลาที่จะต้องกลับแล้วครับ สำหรับวันนี้เวลาของเรามีน้อยครับนะนะ พอได้ปลาไปทำกับข้าวเย็นนี้ครับ ขอบคุณนะนะทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ มาครับ ส่งงานนานากันครับ ปลาที่ได้ของเราวันนี้ครับ ครับผม ใช้สวยๆครับ พอได้ทำกับข้าวเย็นนี้ครับ วันนี้เวลามีน้อยครับ ขอบคุณครับ